กอเอ๋ยกอไก่
เออเอ๋ยกอไก
ขอ่ไข่ในเล้า
ขอไข่ในล้าว
ขอขวดของเรา
คอขวดของเรา
คอควายเข้านา
คอควายเข้านา
คอคนขึงขัง
คอโคนขึงขัง
คอระฆังข้างขวา
คอขังข้างฝา
ฮอฮูใจกล้า
งองูใจกล้า
จอจานใช้ดี
จอจานใช้ดี
ชอชิงตีดัง
เชอชินตีลัง
จอช้างวิ่งหน
เชอีจาวิ
ซอโซ่ล่ามที
เธอชอบล่อมที
ชอคะเชยคู่กัน
เขาก็เชยผูกกัน
ยอหญิงโสภา
โอ้ยโลภา
ดอชฎาสวมพรัน
นวลดาวมัน
ตอปาตักหุนหัน
โนตักมุนหัน
ทอทันฐานเข้ามารอง
นอฐานเข้ามารอง
ทอนางมนโทหน้าขาว
นอทางมุนโทหน้าขาวบี้เยอ
ทอผู้เฒ่าเดินย่อง
ฮอผู้เท้าดอนย่อง
นอเนนไม่มอง
นอเนนไม่มอง
ดอเด็กต้องนิมนต์
โดเด็กตรงลิมอน
ต่อเต่าหลังตุง
โตเต่าหลังตุง
ถอถุงแบกขน
ทอดถุงเบ่งขน
ทอทหารอดทน
ทอทหารอดทน
ทอทงคนนิยม
ทอทมคนนิยม
นอหนูฝักใฝ่
นนูฝักไฟ
บอใบไม้ทับถม
มอไม้ไม้ฟับถม
ปอปลาตากลม
ปอปลาตากลม
ผอพึ่งทำรัง
ผอพึ่งทำรัง
ฟอฝาทนทาน
พอฝาลืมทาน
พอพานวางตั้ง
พอพานวางตั้น
ฟอฟันสะอาดจัง
ฟอฟันสะอาดจัง
พอสำเภากลางใบ
พอทำฟันการใบ
มอม้าคึกคัก
มอม้าคึกคัก
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
รอเรือพายไป
รอเรือพายไป
ลอลิงไต่ราว
รอลิงไต่ลาว
วอแหวนลงยา
วอเวนลงยา
สอศาลาเหียบเอา
สลาเลี่ยมหาว
สอบฤษีหนวดยาว
เฮ้ยสีเหลือยาว
สอเสือดาวคะนอง
สอเสือเก่ากันน้อง
หอหีบใส่ผ้า
เฮ้ยใส่ผ้า
ลอจุฬาท่าพยอง
เราจุลาข้าพยอง
ออ่างเนืองนอง
นออ่างเมืองนอง
ฮอนกฮูกตาโต
โต
ตบมือตบมือตบมือ ขอบคุณครับ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กดติดตามเป็นกำลังใจ
กด ตาม
เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ คลิปนี้ bye bye เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะ bye bye เร็ว สวัสดีครับ
บาย